สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการพิมพ์สารบัญในเอกสาร Word นะครับโดยที่ ให้มีเส้น ปะนะครับเส้นปะจุดไข่ปลานะครับแล้วก็ให้ตัวเลขด้านหลังตัวนี้นะครับซึ่งเป็นเลขหน้านะครับตรงกันนะครับโดยวิธีง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกท่านพิมพ์ ข้อความที่จะใส่เลขหน้าก่อนนะครับที่จะเป็นสารบัญนะครับอย่างในตัวอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คลุมดำนะครับเนื้อหาทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นคำว่าสารบัญด้านบนนะครับ เสร็จแล้วให้คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกมาที่พารากราฟนะครับตรงนี้นะครับตรงพารากราฟย่อหน้านะครับ คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้มาเลือกที่แท็บตรงมุมด้านล่างตัวนี้นะครับปุ่มแท็บนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ ให้เรามาสังเกตนะครับ จุดที่เราจะให้ตัวเลขเลขหน้าที่มันจะปรากฏนะครับก็คือ ในที่นี้ลองดูตรงบรรทัดนะครับประมาณ เลข16นะครับหรือว่าเราจะไว้ตรงเลข15หรือ16หรือ 15.5 ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ สมมติว่าผมจะเอาไว้ตรงที่เลข16ตรงนี้นะครับบรรทัดตรงเลข16ผมก็พิมพ์เลข16เข้าไปนะครับ16แล้วก็ นะครับเลข16ตรงนี้นะครับผมจะให้อยู่ทางด้านขวามือสุดนะครับผมก็มาติ๊กเลือกขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะให้มีเส้นจุดนะครับ เส้นจุด อยู่ข้างหน้านะครับอยู่ข้างหน้าของ ระหว่างอยู่ระหว่างข้อความกับเลขหน้านะครับที่เราจะใส่เลขหน้านะครับก็มาติ๊กตรงนี้นะครับที่เป็นจุดอยู่นะครับตรงนี้ตรงหมายเลข2ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มากดที่ปุ่มเซตนะครับคลิกปุ่มเซตแล้วก็กดที่โอเคได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเอา cursor มาวางไว้ ตรงด้านหลังของข้อความนะครับที่เราจะใส่เลขหน้านะครับ ที่เราจะใส่ว่ามันจะอยู่เลขหน้าอะไรนะครับ แล้วก็กดปุ่มแท็บนะครับที่คีย์บอร์ดพับมันก็จะขึ้น จุดให้เราโดยอัตโนมัติในที่นี้นะครับบทนำผมจะใส่หน้าที่1นะครับ หลังจากนั้นมาบทที่1นะครับก็กดแท็บเหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าบทที่1มันมาอยู่ตรงเลขหน้าที่3นะครับ แล้วก็บทที่2กดแท็บนะครับแล้วก็บทที่2อาจจะอยู่ที่หน้าที่8นะครับ แล้วก็บทที่3นะครับ กดแท็บนะครับอาจจะอยู่ที่ หน้าที่12นะครับ บทที่4กดแท็บนะครับอาจจะอยู่หน้าที่30นะครับ บทที่5นะครับบทสุดท้าย กดแท็บนะครับอาจจะเป็นหน้าที่35นะครับเห็นไหมครับ เวลาที่เรากดแท็บมันจะเลื่อนมาเรื่อยๆมันจะเป็นจุดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ใส่ ตัวเลขหน้านะครับมันก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ด้านหลังก็จะตรงกันหมดเลยนะครับ สมมุติว่า ข้อความเราจะให้มันเยื้องนะครับอย่างเช่นเรามีเลขย่อยนะครับสมมติว่าบทที่ บทนี้นะครับ เราจะให้มันมีเลขย่อย มันจะให้มันมีเลขย่อยขึ้นมาอย่างเช่น3จุด อย่างเช่น 3.1 นะครับ 3.1 แล้วก็ตรงนี้จะเป็น 3.2 นะครับ 3.1 3.2 นะครับสมมติว่าเราจะเป็นเลขย่อย ให้เราคุมนะครับสมมติว่าเราผมใส่เลขไปก่อน กดแท็บที่1นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขอาจจะเป็นหน้า ที่ 12 เหมือนกันนะครับ 3.2 อาจจะเป็น กดแท็บมานะครับ อาจจะเป็นหน้าที่ 14 แบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะให้ 3.1 กับ 3.2 มันเยื้องเข้ามานะครับ แล้วก็คุมดำ2บรรทัดนี้นะครับ แล้วก็กดแท็บนะครับ มันก็จะขยับมาเป็น ตัวเยื้องแบบนี้นะครับ แท็บ1แท็บนะครับ โดยที่ไม่กระทบต่อบรรทัดอื่นๆนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่จะทำสารบัญนะครับก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ